มืม่อกี้มีแขกพิเศษมายามเนาะ VIP เนาะ Super VIP มยายามเนาะอาจารย์พุทธกับอาจารย์เคตี้เพิ่งมายามเนาะอ่าอ่าจะคิดได้มั้ยอย่างเงี้ยเราเพิ่นมาได้สามวันที่แล้วแต่ว่าเพินน่นอนนั่นยากกินข้าวเนาะเพิ่นมุมีข้าวเนาะ สบายดีครับทุกท่านสบายดีมรับทุกคนสบายดีครับทุกท่านอ่ะนะอ่ะเราเป็นอ่ะนะมื่อนี้มีแขกพิเศษมายามเนาะ VIP เนาะซป Super VIP มายามเนาะฟังคิดว่าน่ะ FC อ่ะซ่องเฮาจะน่าจะจืดเราได้เนาะหรือว่า FC ซ่องเราเนาะเออการจะจือเฮาเนาะมันก็มันก็ไวันี่แหละบางทีอ่ะนะลูกข้ามกับไอ้ผมเป็นลูกข้ามยังก่อน FC มันกับกุ้มเดียวกันเนาะบางครั้งเนาะเมื่อนี้ดีใจเนาะที่อ่ะนะอาจารย์พุทธครับอาจารย์เคตี้เพิ่นมายามเนาะดีใจเลย มันมันเป็นความบังเอิญนะไว้แค่นี้มันเป็นความบังเอิญเนาะเพราะว่าน่ะที่จริงฮักกับทีตามเพิ่นเนาะแต่ว่าน่ะเอ่อแล้วบังเอิญพอดีนะ่ะค่อยหู้จักกันน่ะพ่อน่ะอาจารย์แคดีนะ้เนาะแต่ว่าค่อยกับบุหู้ว่าเราเป็นลูกของอนะอ่ะไอ้มูคอยเนาะเออพ่อเราเป็นมูคอยเนาะแล้วก็เลยว่าน่ะพ่อเราหน่ะเอาแล้วมาก,กินข้าวน้ำอยเนาะก็เลยว่าน่ะจริงแนะนำให้หน่ะหู้จัก,กอาจารย์พุทธเนาะแต่ที่จริงก็เห็นกันในออนไลน์อยู่แล้เนาะ อ่าคิดว่าผู้ใดเฮ็ดพวกันยูทูบสิมันจะมันจะหู้จะกันเนาะทั้งหมเนาะโอเคเนาะให้อาจารย์เคทตี่นานาสบายดีสบายดีอ่าฮะใจเคทตี้มีอย่างไรว่าฮะดีใจหลายเนาะอาจารย์เคที่ว่าดีใจหลายดีใจดีใจมื้อนี้นานมื้อนี้เฮาเนาะเฮาจะมานาะกินข้าวให้ทุกคนเบิ่งเนาะทั้งหมเน้องอาจารย์พุทธลาภเพิ่นมานี่ได้จักอาทิตย์ละประมาณ3อาทิตย์ เพิ่นมาได้สามวันทิศแล้วแต่ว่าเพิ่นอันอั่นยากกินข้าวเนาะเพิ่นบุมีข้าวเนาะเออบุ้มมีข้าวเหนียวเนาะท่านผู้ชมเนาะเออโอเคเราจะให้เบิ่งอาหารนั้นมีอย่างไรเนาะโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็คืออาจารย์เคดี้กับปนาอาจารย์พุทธเพิ่นมายามเนาะกินเลยเด้อโอ้ยอาหารแซ่บหลายเนาะคืออยากบอกเลยว่าคือพุทธเองนี่ตั้งแต่จากลาวมาก็คือมาอยู่ อเมริกาในสามอาทิตย์คือคนจริงแล้วคิดฮอตคิดฮอตข,ข้าวเหนียวหลังนี่คิดฮอตข้าวเหนียวแล้วก็ตั้มอาหารอาหารมีอย่าง<ม>แนบบ่นอาหารจะมีอ,ะอันนี้ผมแน่ใจในซินงัวบ่อกเลยซีนมัวจะเป็นปิ้งซินงัวที่ปิ้งด้วยโบได้ปิ้งด้วยไฟฟ้าที่ปิ้งด้วยเตาถ่านเนาะเตาถ่านแบบเนเจอร์โร่แส็บเนาะเดี๋ยวเขาจะมีเจลเนาะเจลอย่างอันนี้จะเป็นเจลมักผิด จะมักเพ็นดิฟได้แนเนอนแมนเจ้ามักเพ็นดิฟโอ้ยแสบของปูหรือว่าภาษาไทยมันอันน่ะพริกหนุ่มพริกหนุ่มอ๋อสารกนี้เลยเนาะพริกหนุ่มแล้วก็ตามด้วยตำหมักมึงใส่มะกอกอีกมีมะกอกได้๋ยบอกอยู่พี่มี่แต่ว่ามันเป็นอันน่ะมันเป็นฟรอเซนได้อ๋อมันเป็นฟรอเซนจะฮัฟต์ออกมาแน่นอนมีมะทั่วคือกับอาหารบ้านเฮาเปี๊ยบเลยอย่างนี้อีกป่ะนี่ก็ตามด้วยอัะไรลูกข้างเนาะอันนี้จะเป็นปีนโดย ท่าแท้ๆเลยเนี่ยเจอร์รี่แท้ๆเลยอโ้ดีใจล่ะวันนี้ดีใจล่ะได้มาพบได้มาพบมาพอแล้วก็ที่สําคัญขาดบัไร้ยมียังจะพูดขาดบัไร้ก็คือข้าวเหนียวเนาะข้าดบัไร้แท้ๆเลยอันนี้มันจําเป็นแท้ๆแหละอันนี้เนาะคือข้าวเหนียวบัวร้ตกทองมาสามอาทิตย์แล้วฮู้ซึกแบบอ้อนเอียกแบบแนวใดกับบูฮู้แต่พอได้มากินข้าวเหนียวแล้วมีแห้ง มีแหงมีแหงขนโอ้อาหารโอ they do have the Asian store in East v e you should take in อ๋ออา e า้อาหารโอ้อาหารโอีอปหา้อาหารอ้อาหาอ้อาหา i โอ้อาหารโอ้อาารโอ้อาหารโอ้อาหารโอ้อาหารโอี่เาปิ้งให้เบอ้งานาะอันาี้กโคือาหา่ะ้ราเวณเอือเหารโอ้อาหา้อาหารโออาหารอ้อาหารโอ้อาารโอ้อาเอ้าหารโอ้อาหาออาหารโอ้อาหารโอ้อาหาริอ้อาารพอ้อาหารโอ้อาหาน้าาะอาหารโออนารอันนี้คือ้อาารโ่้อาหาเโออาเฮ็ดแบบ แบบปะนะันนั้นย่งก็ปีนอันนั้นสมมติปีนปีนหมูปีนแมวไอ้โบแมนเนาะปีนอันน่ะปีนหมูเนาะโบแมนปีนแมวเนาะอ่าแล้วก็พร้อมกันนั้นอยู่บ้านคอยเนาะคอยกับมีอันนี้นำทำประจมเนาะไอะ้มีป่าเนาะอ่ะะาภาษาอังกฤษกับห้องคอยฟิชเนะะาะภาษาลาวบุ้ว่าห้องอย่างอ่ามันลงไปยูโรปม,มืดจ้าประจำเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบว่านานางานอดิเรกข,ของคอยเนาะ,ะบางครั้งคอยก็มักมานั่งแบบยืนแบบริมสะวันนี้แล้วก็บเบิ้งป่าเนาะเกลือป่าเนะาะท่านผู้ชมเนาะเขามาจากบ้านนอกบ้านนานเขาเขาก็คาดธนาคาดธนาอย่างก็นองป่าไว้ได้เนาะอันนี้ก็คือนอะเดินหน้าบ้านของคอยในอเนองท่านผู้ชมนะ วันนี้ครับกลับมากินข้าวครับเดี๋ยวจะกินข้าวก็ได้คท่านผู้ชมเด้อจานเคตี้เราหิวข้าวละเรียกอันนอนนี่นาสารัฐอเมริกาเลยเนาะแล้วก็ที่ผู้เองเนาะเป็นอย่างต้องมาเนาะเพราะว่าผู้เองมาอเมริกาในได้สามอาทิตย์แล้วเออแล้วก็สิ่งที่คิดฮอ่ที่สุดก็คือนี่เลยข้าวเหนียวโอเคดิเออข้าวเหนียวและก็ตัมมักหุ่งเนาะ ตามโมฮุ่งเกี๊ยทอดลายๆอันนี้เนาะแซ่บโอย้ยเป็นต่งแซ่บแท้ทา่านผู้ชมเนาะนะบ่มียังนะบ่มีเล่าข่าวนะตอนทับอาจารย์เกตี้กั็ปนัน,น่ะอันนี้าามัน,นพุทธเนาะน้ะนำ,นำเจ้ลบ่อันน,น,นี้อันนี้น,ำน,ำน,ำน้ำมันนะเกี๊ยบชุ่นามซึโนาะของผู้ใหญอ่อาดาวเกี๊ยบชุเนาะอ่า าน้ำเจ้ลจะให้เอามาอันนี้เป็นอะไรน้ำมะงอุนซืิอๆนะท่านผูมเนาะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอาจารย์อาจารย์พุทธเนาะเรทำไมจ๊ะเออเพราะว่าเอามาสุดแล้วนี่อะไรเราเห็นมันบอกเห็นอยู่แต่ว่าอยู่ไก่แต่ว่าเขาขี่รถนี่ประมาณสิบนาทีนี่ออสเมนี้ก็ถือว่าโอ้ยเออเนาเลยเอออันน่ะอันน่ะวัดเจ้าให้อาจารย์อันะแคที้เนาะ ว่าจะให้เคตี้อาจารย์เคตี่กินลืมว่นนนาเราเพิ่นนาเพิ่นกำลังนมีเบบี้นอนทำบํานาเพิ่ะนนเราจะกินน้ำจูสบได้เดาทำบํานาได้น้ำมากมายบได้พ่นว่าดีใจหรอันนาพูดพูดพูดวิธีกินไว้แล้วมั้งเดี๋ยวสอนเด้อวิธีกินไว้บัดบัดไอ้ไปซิ่งข่วงเจ้าก็สอนไอ้วิธีกินเหล้าขาวเด้ออ๋อเนาะคือพู้บรเดี๋ยวมันแรงบ่อยมคือจุนเบียได้ได้โอเคเวลาหันยกจกไปนี่เนาะจับจับลักษณะไปนี่อาจารย์พูดจับทึกแล้วนะโอเคน้องจับา กินมหนี่นะครับทุ่นเราเชียอรอะไรอาจารย์อาจารย์พุธจารพุธเราเรายังไม่เราอาจจะให้แบบให้มันก็คือน้ำคลอที่คอยบปได้นั่นยันยันยันเราสมัครนะท่นประจยันสมัครใช่อาจารย์พุธโอเคอ๋อิ้นเลยตื่น่า้นอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นแบบ ย oh. okay, ี่นี mm ่บอกโอเคก็ค mm ือ hmm. วิธีจิ๊บวายนาะไ้ตาตาภาษาอังกฤษของวานนันเวลาสซนแก้วสซนแก้วว่าจะไหไรแต่แค่นี้อ่าคุณคุณพูแบบ้ไหอ c h ช e r อ C H E E R S แปลว่าแปลว่าต่ำจอกน้องธรรมจุมเนาะภาษาลาวแปลว่าต่ำจอกน้องธรรมจุมเนาะอ๋อเอากินไหมจากที่นี่อ่ะกินเลยให้ธรรมดาธรรมดาเลยที่สุดก็คือตับหมูเป็นตาแซ่บเป็นตานนุ่งแล้วทำผู้สูงเลยตับหมูขอได้ละกัวไก่กับจิงคิดว่าเอ๊ะเขาชิคกี่นัโกโก้เอ๊ะชิคายบอลทำรถประมาณสิบหยดีเฮ้ยลองอาหารลาวเอออยู่ห้านาหารซื้อว่า อายุไทยอายุไทยโอ้โมเมนน้องเมนคนลาวอายุลาวโอ้ไอเอ็มลาวคือฮานอาหารเราจะว่าตลกหน่อยเลยเนาะอายุไทยภาษาอังกฤษก็คือเจ้าแม่นคนไทยบอเออก็เลยต้องว่าก่อยแม่นคนลาวแล้วผมเป็นคนไทยอ่ะมั้งอ่ะดีใจเลยวันนี้ลืมแล้วจากทีเราอย่างต้ออ่ะ นี่แหละกันย้อนน้บถ่ายคลิปนึงมันแล้วเรารยูที่นี่จ็ดคองมันอยู่เข่านีี่จ้ให้กั้เถือหรอให้มันจะกินเข้าไม่กินกระเทือ ท่านหนาวสั่นสะเทือนผู้จงเป็นวงแสงเดือนผู้จงเป็นวงแสงเดือนมิดน้อยลอยเลือนยามเมื่อคืนวันเพ็ง xí đền nằm miu lấy linh bò ven nằm miu lấy linh bò ven sau khăm lẻ hiền sao nửa yên lòng loi ô oh, xiềng cuồng ni ơi con ni bò hơi hiền trâu ngam nhạt nhòi điều ni thăm mà xa chòm đồi điều ni thăm mà xa chòm เาคำนั่งคอยผู้จ้องวองงามตะการให้หินมิ่งควันเสียงค่วงสายลม

<laughs> mm, so uh, oh oh, oh, oh. Amazing. Mm. I can't stop eating. I get you. No, oh yeah. Oh, you want salad. No. Have, help. Finish this. I eat, I eat, I eat. I ate. this. Uh, I eat home. My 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 wife made vegetable stew. You know, a lot of vegetables cooked pa together probably when you're going to cook i'm going to go with video sofia where with the bikini <laughs> at the house you mean when, when i have a cook out. you come over mm. i'm going to invite my friend yeah. he's he's um he's he's new in america how long has he been here uh, three weeks yeah. yeah. you, you're not ready to leave yet <laughs> <laughs> เราหยอกเจ้าแล้นะแมันมุกี้แปลว่าเราหยอกมาถึงว่าอเมริกาบนหน้าด้วยมาเราไปจับเราบอกเขาตินอะไรกันแต่ท่านสิขึ้นอะไรละให้เบบี้ให้เบบี้นึง Very good too This is on top round I don't even cook like Um, top round or the uh, knuckle? The, the one, one that I, I, I cook for uh, the party? Same? No, this top round. Mm. The one that I cook for beef jerky. Mm. It's very t it's tender, huh? Mm. It's wild. But they're very slow cook. Yeah. Today everybody's slow. Where? I hear a well, lot, you know, not too busy no more. Oh, I believe? Yeah, yeah. No more. But I take one more, it's okay? No, that's wrong. Take the whole you thing. Sure? Mm -hmm. I don't want him to get mad, you know what I mean? <laughs> <laughs> yeah. Mommy, come. Say hi. Oh mommy, when you gonna cook for me? I'm gonna go to your house. Yeah, well, we have a cookout. But you have make sure so you don't put bikini on though. Yeah, you're gonna clean the grill. Delicious. Man, if you it no, I'm serious. Cook, cook something. No. Yeah, we're gonna go cook. I'm gonna bring my friend. Yes. Yes. He just came here. Yeah, oh, he just yes. came here. This is his wife. Yeah. <laughs> okay. See what happened? Yeah. <laughs> She's ready. Yeah. yeah. Oh, nice. Zero. Oh yeah? Are twins? Yeah. No, no. One and two. You got other kids <Okay. S 1> or no? t h I s is first. the yeah. When don't know maybe maybe sun no Sunday no but do the lunch. lunch do lunch time yeah during the day during the day yeah then uh, I can come back yeah okay น mm ้องท่านผู้ชมน้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะจารยพุ่นเนาะเนีอยงอยากฝาก ah FC เนาะซองเอเชียไลฟ์ก็อย่าลืมไปติดตามมะเพจของอาจารย์พุทธมันซึ่อยง พุทธเผ่าพวนเนาะในในเฟซเฟซบุ๊กเดลยท่านผู้ชมเดาเฟซบุ๊กเพจเนาะเฟซบุ๊กเพจเนาะอย่าลืมติดตามเลยและการอนาอย่าลืมอนาพอมอาจารย์คิดนีกับมี่ป่หรือว่าเพจเดียวกันเพจเดียวกันอ๋อเพจเดียวกันเนาะและอนาอาจารย์คิดนี่เพิ่งกกำลังจะมีเบบี้เลยท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะได้เห็นเบบี้เพิ่แล้วเนาะโอเคเนาะสำหรับคิดนี่กับขอเก่าเข้ามาสบายดีเนาะสบ๊ายบาจ้ำทุกอย่าคิดนีบ๊ายบายท่านผู้ชมเราจอกันใหม่เด้อ ยังจะมีหลายๆคลิปอยู่ที่จะเฮ็ดกับอาจารย์พุทธเนาะท่านผู้ชมเนาะอือ